ไปเป็นใน ป้ายโฆษณาได้ครับ ตาคนแบกควายครับผม
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน เพราะความจน
ผมอยากหัวครับผมเพิ่งท้าทางด้วยครับนี่เดินแล้วครับผมนี่ <laughs> ไปแล้วคุณ <laughs> พี่น้องเพิ่งเอาครับ <laughs> ขำที่หายเลยเพิ่นเอาควายร้านเล่นครับผม <laughs> พี่น้องครับผมเบิ่งครับผม <laughs> เห็นแต่คนแบกกุ้งครับผมเอออย่ายืนซื้อยืนยืนเฉยๆก่อนเออพี่น้อง <laughs> อันนี้คนแบกควายครับผมเนี่ย <laughs> พี่น้องคนแบกควายครับ โอ้ โอ้ยเกิดได้กี่วันแล้วเนี่ย สี่ห้าวันครับผมเอามาเล่นไว้ล้มล้มล้ม <laughs> พี่น้อง โอ้มันบ่ค่อยได้กินนมใช้แม่มันอยู่ไหนแม่มันน่ะ พี่น้อง <laughs> เอามาเล่นครับผม <laughs> เออเอาแบกยังไงแบกกันไหนดูพี่น้องมึงเอาเฮ็ด <laughs> พี่น้องมึงเฮ็ด ไอ้คนนั้นแบกได้ปะ
ไม่ได้
แบกได้ปะแบกบ่ได้ <laughs> พี่น้องของเล่นเบิ่งครับ เบิ่งตาเพิ่นครับผมพี่น้องนี่เบิ่งตาเพิ่นครับ เออเพิ่นให้หลานเพิ่นเล่นนี่ครับ บ่มีแนวเลยนี่มีแนวให้หลานเล่นครับผมเออเอาควายน้อยให้หลานเล่นเบิ่งเอาครับผม
เอ้ยไอ้ไอ้ว้าวไอ้จะไป เอ้ยไป
ครับครับผม ตะกรุดได้ครับนี่ครับผมเอาควายน้อยให้หลานเล่นครับ เพิ่นบ่มีแนวให้หลานเล่นครับผมพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> มาตัวน้อยคักแท้ ฮะตัวซ้ำคนเลยตัวซ้ำคนนี่เลยนี่ครับผม
นี่ว่ะ
<laughs> โอ้ยอย่าไปขี่มันเด้อ <laughs> พี่น้อง ผมเลย ผ่านมาครับผมเห็นแต่เพิ่นแบกยางทุลุตุดูเอามันแบกหยังวะ <laughs> บักน้อยๆมันแบกหยังครับผมบางครั้งเอาแบกควายนี่วะ <laughs> ที่แรกว่ามันแบกหมาครับ <laughs> มึงเหรอครับผม เฮ็ดไปเนาะมึงเอ้า แล้วมันจิบ่ตายบ่
No, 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 no.
แขนมันจิหักบ่ขามันจะหักเด้ยนั่นน่ะโอ้ย ขี่ครับผม
ฮักฮักฮัก
เนี่ยนี่นี่เบิ่งเอาครับผมนี่เบิ่งเพิ่นเล่นครับคนคนเล่นกับควายครับผม เออโอ้โอ้เอาเอาเอาเล่นไปครับผมพี่น้อง จัดไป <laughs> เป็นความสุขของเด็กหน่อยครับผมได้เล่นกับควายหน่อยครับระวังขามันหักด้วยเนี่ยขามันจะหักเกียร์มันดีๆโอ้ยลมลมอีหลีลมอีกแล้ว <laughs> ผู้น้องเพิ่นพอใจครับอ้ายคนเกียร์ เป็นคนให้ควายขี่น้ำโอ้ยลมโอ้ยลมจะ <laughs> น้องดีใจตัวมือตัวมือดีใจ เออ นี่เบิ่งเอาครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปพร้อม <laughs> คนขี่ควายโอ้บ่แม่น ควายขี่คนครับผม <laughs> บ่แม่นคนขี่ควายได้พี่น้องควายขี่คนครับอันนี้ เออ ไอไอเอาไปยังเอาไปกินไปเป็นใน ป้ายโฆษณาได้ครับ ตาคนแบกควายครับผม <laughs> ผมอยากหัวครับผมเพิ่งท้าทางด้วยครับเอาเดินลงมึงดูงานลงมึงดูเดินไปลงดู นี่เดินแล้วครับผมนี่ <laughs> ไปแล้วคุณ <laughs> พี่น้องเบิ่งเอาครับ <laughs> ขำที่หายเลยเพิ่นเอาควายร้านเรียนครับผม พี่น้องครับผม พ่อใหญ่กดครับ <laughs> พ่อใหญ่กด เพิ่นพาหลานเพิ่นมาเลี้ยงควายครับผม ผมผ่านมาเห็นผมเห็นแต่แลนว่ามันเอาเอามาขี่ข้างหลังครับ เบิ่งครับบ่แม่นควายน้อยครับผมผมก็เลยอดทายบ่ได้ครับผมเอ้าแค่นี้แหละครับผมเล็กๆน้อยๆครับผมไป ไปต่อเฮามา อึ๊บ